สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tricking The Series ครับ วันนี้เราจะมาสอนในท่าที่มีชื่อว่า Pop 360 องศา วงเล็บ Crescent Kick ก็คือถ้า Pop 360 องศาธรรมดาเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น Pop 360 องศา Crescent Kick เราไม่ใช้ขานี้ เราใช้ขาซ้ายในการเตะแบบนี้ครับ มันก็คือการทำ spin hook แล้วก็กระโดด แต่ว่ามันจะเป็น crescent crescent ก็คือการเตะโดยใช้ขาแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนรอบตัว ส่วน hook kick นะครับจะเป็นอย่างนี้ การจิกปลายเท้าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ snap วิธีฝึก crescent kick ก็คือการทำ hook ในเวอร์ชั่นของ crescent kick ในการทำขาแบบนี้นะครับ ก็คือหมุนตัวก่อนรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ฮุกขวาก็ยืนเอาขวานำใครที่ฮุกซ้ายเอาซ้ายนำทำแบบนี้ ปึ๊บขาขวาก้าวมาด้านหน้า เสร็จแล้วยกขาซ้ายขึ้น เหมือนกับแทงศอกก็ได้ครับ แทงศอกซ้ายขึ้น ยกขาซ้าย แต่ว่าเราจะไม่ฮุกอย่างนี้ เรายกเท้าขึ้นมาชี้ด้านบน เสร็จแล้วก็หมุนรอบตัว อีกรอบหนึ่งนะครับทำแบบเร็วๆปึ๊บปึ๊บ วางแบบนี้ เห็นไหมง่ายไหมอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ตอนที่เรายกขาขึ้นมาแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราหมุน ปึ๊บอย่างนี้แล้วมันเหมือนจะ มันจะไปฮุกให้เราทำอย่างนี้ยืนอยู่เฉยๆอย่างนี้แล้วลองกวาดเท้าเตะไปอย่างนี้เห็นไหมเสร็จแล้วก็ยกขาขึ้นกวาดกวาดให้เป็น360องศา กวาดอย่างนี้ ปึ๊บ พอกวาดนี้ได้ปุ๊บเนี่ย มันก็คือหลักการของ crescent นั่นเองครับ ปึ๊บ คือแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ด้วย ก็คือหมุน ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนเตะอยู่ตอนนี้แล้วปุ๊บให้เรา แล้วก็ตบเท้าลง อย่างเงี้ยเหมือนกับฮุกลง ถ้าจะให้มันเป็นถ้ามันเป็น crescent kick จริงๆให้เราเดินอยู่อย่างนี้นะครับเดินออกไปด้านหน้า ปึ๊บ ก้าวขาซ้ายไปก่อน แล้วก็ตามด้วยขาขวาให้เราบิดตูด เสร็จแล้วก็ เหมือนกับแบบ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมขา ดูสังเกตที่ขานะครับปึ๊บ เรา บิดข้อเท้ามาอย่างนี้ปึ๊บเสร็จแล้วก็กระโดด Crescent ก็จะประมาณ 360 องศาพอดี มันเหมือนเป็น overstep นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าทำแล้วสวยอ่ะ ใครจะสนจริงไหม เราไม่ได้เอาจะเอาไปสอบซะหน่อย พอเราทำ hook crescent kick ได้แล้วปุ๊บ ให้เรากระโดดเหมือนกับป๊อป 360 แล้วก็โดดหมุนตัวปึ๊บ ตอนลอยอยู่กลางอากาศใช่ไหม ให้เรา ตึงขาขึ้นมา กวาดอย่างนี้ ช่วงแรกๆมันอาจจะต่ำก็ได้ ให้เราค่อยๆ หาเหลี่ยมหาจังหวะในการขึ้นของตัวเอง แต่พอถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ย ให้เราทำอย่างนี้ ยืนอยู่เฉยๆ เสร็จแล้วก็ หมุนตัวโดยที่เราไม่ขยับขา แบบนี้ก็จะเรียกว่าครบ 360 องศาพอดีนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งด้วย แชร์ด้วย แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ Have a good day people อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าชอบไม่ชอบแน่